วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมากกับตำแหน่งหัวหน้าช่างใหม่ และมีอีกอย่างที่ผมและทุกคนอยากจะทำให้กับคนคนหนึ่งที่มีส่วนที่ทำให้ผมมีทุกอย่างในวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ผลการสอบสัมภาษณ์ ได้คนเข้ามาทำงานใหม่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้ได้หนึ่งคนค่ะ
ฝากให้คุณปองดูแลต่อด้วยนะคะ จะได้ทำงานเป็นรูปแบบและคุณภาพเดียวกันค่ะ
ได้ค่ะคุณปาง
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
มาใหม่สิเราอะไหนเอาเอกสารมาดูหน่อยดิ
ครับผม นี่ครับ
ชื่ออะไรเราอะ
เอ่อชื่อเอครับ
สอนรุ่นเราเนี่ย เราอยู่กันแบบพี่น้องนะ สามารถสอนงานกันได้ตักเตือนกันได้นะ แต่ที่สำคัญเลยนะ
ครับ
ต้องส่งต่อความรู้ให้รุ่นต่อๆไปได้ เอ้าพร้อมเริ่มงานหรือยัง
ครับพร้อมเลยครับพี่
งั้นขอดูฝีมือหน่อยสิ
หาได้ครับ
สวัสดีครับครูปอง
สวัสดีครับคุณล่ำซ้ำใช่ครับ
รับช่างใหม่อีกแล้วสิท่า
เอ้าเอ๋นี่คุณล่ำซ้ำ
ดีครับ
ลูกชายคุณแซนเจ้าของบริษัท
ครับ ยังไงก็ฝากครูปองดูแลช่างเอด้วยนะครับ
ได้ครับคุณล่ำซ้ำ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำธุระก่อนครับ
ได้ครับคุณล่ำซ้ำ
ครับผมครับ
ครับ สู้ๆครับ
ครับครับผม
งานแรกเลยลองไปเชื่อมดูดิ
ได้ครับครับผม
ฝีมือก็ใช้ได้นี่หว่าอ่ะเดี๋ยวพี่เช็ดเหงื่อให้
ครับผม
อ่ะยินดีต้อนรับไอ้น้อง
<laughs> ครับพี่และนั่นคือวันแรกที่ผมได้เข้ามาเป็นพนักงานของสอรุณ
พี่เอกครับ เป็นไงบ้างครับปรับตัวได้ยัง
สบายมากเลยครับที่นี่นี่อบอุ่นกว่าที่คิดเยอะเลย
ใช่ที่นี่ก็ต่างคนต่างตั้งใจทำงานแล้วก็เลิกงานก็แยกย้ายกันตามภาษาครับ
ครับเอ๊ะแล้วโมอยู่มากี่ปีแล้วครับที่เนี่ย
อ๋อโมเข้าปีที่สามแล้วครับแต่ว่าโมสมองช้าหน่อยแต่ยังดีนะครับได้ครูปองมาช่วยสอนงาน
เอ๊ะทำไมถึงเรียกหัวหน้าว่าครูปองอ่ะ
ครูปองแกเมื่อก่อนแกอยากเป็นครูครับก่อนที่จะมาทำงานที่นี่แกอยากเป็นครูสอนบนดอยสอนเด็กที่ขาดแคลนโอกาสแต่แกก็ฝันสลายไปแต่ก็ได้พวกเราเนี่ยแหละครับเป็นลูกศิษย์เขาใช่
อ๋อก็ว่าอยู่แกดูตั้งใจมากเลยเวลาสอนงานเราทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องชีวิตประจำวันด้วย
ใช่ครับ
ใช่แกตั้งใจมากเลย
อ่ะว่างมากใช่ไหมไปรื้อเครื่องอีกสักคันสองคันดีปะล่ะพี่เองอ่ะก็แอบภูมิใจไม่ได้ว่ะที่เห็นพวกเอ็งพัฒนาฝีมือจนถึงทุกวันเนี้ย
อื ม ก็ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่อะให้โอกาสผมอยู่ตลอด
ก็ต้องขอบคุณคุณแซนเขา ที่ให้โอกาสพี่เหมือนกับเอง
อืมเออพี่ผมถามหน่อย เคยได้ยินว่าพี่อยากเป็นคุณครูอ่ะแล้วทำไมพี่มาเป็นช่างอยู่ที่โรงงานอ่ะ
พี่อะ ชอบสอนคน เวลาสอนคนนะพี่มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา เห็นทุกคนที่พี่สอนไปได้พัฒนาฝีมือตัวเองแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะพี่ก็ภูมิใจแล้วพรุ่งนี้ เองพร้อมจะพิสูจน์สิ่งที่พี่สอนไปหรือยัง
ผมจะทำให้เต็มที่พรุ่งนี้
อย่าลืม เองไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองก็พอ แพ้ชนะไม่สำคัญอะ ทำให้ดีที่สุดจำไว้
ครับพี่
ปาเจ ราจาริยาโหนติ
คุณุตตรานุสาสกา ปัญญาวุฒิ กะเลเตเต ทิโน วาเท นามามิหัง
ครูปองถึงไม่ใช่เป็นครูที่มหาลัยหรือที่โรงเรียน แต่ที่นี่ครูปองเป็นครูที่เราเคารพและรักกันทุกคนเลยนะครับ
และวันนี้เรามีของมาไหว้ครูปองกันครับ
พวกเรารักและเคารพครูปองนะครับ ปาเจ ราจาริยาโหนติ
คุณุตตรา นุสาสกา ปัญญาวุฒิ กะเลเตเต ทิโน วาเท นามามิหัง